นิทานร้อยบรรทัดเล่มที่สี่ ประเทศเล็กที่สมบูรณ์ เรื่องกิจกรรมในชนบท สิ้นภาคปลายปีศึกษาเข้าหน้าร้อน ครูกับศิษย์ไปพักผ่อนตามประสงค์ พี่หนูอ้อยเชิญชวนไว้ใฝ่จำนง ให้พร้อมเพื่อนไปร่วมวงสนุกกัน ในชนบทนอกกรุงทุ่งใหญ่กว้าง แหล่งเสริมสร้างสกุลไทยให้ตั้งมั่น ถิ่นไร่นาสาโทไทยเบื้องบัน ล่วงคืนวันมาเป็นไทยยิ่งใหญ่ยศ ลืมทุ่งกว้างมองแต่กรุงมุ่งว่าถิ่น ที่ผลิตผลหน่อยจักสิ้นทุกสิ่งหมด เมื่อเขาอื่นแทรกเข้ามาไม่ลาลด จะจับทำชนบทเปลี่ยนมือไป อ้อยนั่งนึกถ้อยคำตาดังว่านี้ พลางก็ชี้ให้เพื่อนดูคูนาไร่ คราวก่อนมาแลเห็นเป็นราวไพร มาคราวนี้แลไหนเนื้อนาบุญ ตุ้มมองตามพลางถามว่าใครนะ อุตสาหะหักร้างช่างเกื้อหนุน ที่รกเลี้ยวประโยชน์เร้นกลับเป็นคุณ แก่พวกเราและรุ่นต่อต่อไป อ้อยบอกว่าคุณตามอบลุงอ่วม แกสองคนกับป้าน่วมเป็นแรงใหญ่ แน่แกดุ่มตรงมานี่ตุ้มดีใจ ลุงอ่วมคงมีอะไรมากำนัน ครูว่าแกเคยให้อะไรบ้าง ตุ้มว่าให้หลายอย่างแกช่างสรร ไข่ใหม่ๆลูกไม้สดรสหวานมัน ผมอยู่บ้านน้อยวันจะได้กิน สวัสดีลุงครับ ตุ๊รับต่อ พวกผมรอรอรอพอดีผิน เห็นลุงดุ่มดีใจเพราะได้ยิน ว่าจะพาไปทำดินออกกำลัง ลุงอ่วมยิ้มพยักถามเอาความแน่ ไม่ร้อนแย่จริงนะ จึงจะขลัง ครูว่าใครทำสำรวยช่วยกันชัง ซ้ำจะสั่งให้อยู่โยงเฝ้าโรงนา แล้วออกเดินไปกันกระทั่งถึง ลานโลงกว้างต่างทึ่งทุกถ้วนหน้า มีจอบเสียมสารพัดตามอัตรา วางรอท่าจับทำเป็นสำคัญ ครูประเดิมเริ่มให้โอวาทว่า บัดนี้ถึงเวลาจะสร้างสรรค์ สุขภาพทั้งกายใจไปพร้อมกัน หลักปรุงปั้นให้เป็นคนสร้างตนเอง กิจกรรมกลางแจ้งออกแรงเรี่ยว ฝึกร่างกายให้ประเปรียวกระฉับกระเฉง ไปภาคหน้าหนักไหนไม่นึกเกรง งานไร่นาทำเก่งไม่แพ้ใคร เมื่อค่ำวานครูผ่านมาทางนี้ ได้ยินเพลงเพราะดีน้ำเสียงใส ถ้อยทำนองบอกสนุกยามสุขใจ เสียงลุงอ่วมใช่ไหมฉันใคร่เดา ลุงอ่วมยิ้มรับคำยอ อ้อใช่ครับ งานเสร็จสรรพดีใจอะไรเท่า พอแดดลับลมเฉื่อยฉิวพริ้วเบาๆ ก็ช่วยเร้าให้บันเทิงเริงอารมณ์ ความเหน็ดเหนื่อยมาจากไร่หายไปสิ้น เพลงหงุงหงิงเพียงได้ยินก็เหมาะสม ใช่ไหมครับ ครูตอบรับ ฉันขอชม แน่พวกเราฟังคารมลุงแกซี แล้วลงมืออย่าช้า คว้าจอบเสียม เข้าฟันขุดดินเตรียมให้ได้ที่ ตามที่ลุงแกร้องขอให้พอดี เด็กทุกคนต่างก็รีเข้าจับทำ เด็กชายฟันเด็กหญิงขุดงานรุดหน้า รู้จักแข่งกับเวลาเร่งกระหน่ำ ครูสอนไว้ว่าใครรอจะก่อกรรม เพราะเวลาเหยาะย่ำไม่รอใคร ตะวันคล้อยพอได้ยกเป็นอกร่อง ดินมูลมองพอเหมาะเพาะพืชไร่ ทั้งป้าด้วมลุงอ่วมต่างพอใจ ช่างแข็งแรงนี่กะไรได้งานดี ถ้าหนูหนูมาอยู่กันกับป้า พืชตาอ่วมแกคงค้าเป็นเศรษฐี ตุ๊กับตุ้มพร้อมกันตอบทันที ผมจะมากันทุกปีสิ้นภาคปลาย อ้อยหัวร่อล้อว่าป่าเตียนแน่ คงได้แต่ไร่หลากเกินมากหลาย ทั้งพืชผลเป็นพะเนินเกินระบาย ต้องสำลักทรัพย์กันตายทั้งตำบล ครูว่าอ้อยทั้งล้อทั้งยอด้วย อย่าดูถูกตุ้มตุ๊ช่วยต้องเป็นผล รกเรี่ยวเฮี้ยนเตียนไปไม่ต้องจน รวยเท่าไรก็ไม่ล้นถึงสำลัก เพราะพวกเรายากจนขัดสนมาก ขาดอุปกรณ์หลายหลากอันเป็นหลัก เศรษฐกิจต่อต้อยพลอยชะงัก ความข้นแค้นจะประจักษ์จงระวัง มัวปล่อยทรัพย์จมดินจะกินโศก นั่งคอยโชคคอยชะตาเป็นบ้าหลัง ปล่อยแผ่นดินให้หญ้าปกรกลุงรัง นับก็ตั้งล้านล้านไร่รู้ไหมเธอ อ่วมสนองถูกต้องทีเดียวครับ ถ้าพากันจองจับไม่มัวเผลอ สิ่งประสงค์ก็คงได้เจอเจอ ด้วยทรัพย์สินก้อนเบ้อเร่อจากพื้นดิน ครูเติมต่อขอให้เร่งหาความรู้ สำเร็จแล้วหันมาดูแหล่งทรัพย์สิน แล้วขุดค้นด้วยปัญญาเป็นอาจิน สมเป็นชาติที่รักถิ่นไม่ลืมตัวจบนิทานร้อยบรรทัดเรื่องที่สองเล่มที่สี่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ